นี้ พี่น้องชาวนาบอนนะครับก็รอหนังสืออยู่นะครับณตอนนี้นะครับ พี่น้องมวลชนก็เริ่มที่จะ มากันเยอะแล้วนะครับ
เกี้เข้าไปเยี่ยว
ได้ไหมก็ได้ไหม
ได้ทำไมยังไม่ได้ตึกนู่น
แม่ไปเยี่ยวที่ไหนมา
ตึกเนี่ยกพเนี่ย
เขาให้เข้าไปด้วยเหรอ
ทำไมมันจะเข้าไม่ได้
นี่ครับเจ้าหน้าที่นะครับ
ฉันเข้าไปแล้วเยี่ยวมาแล้ว
ตำรวจนครบาลนะครับ191นะครับก็รอ
นี่ไงทางเข้า
อ๋อเขาแหกให้ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ต้องเลยนี่เขาแหวกให้พนักงานออกเนี่ยดูซะมั่ง เนี่ย
เขาล็อกแล้วนะ
มันล็อกตรงไหนเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เออ
จะเข้าไปอีกรอบนึงก็ได้
ตาพร ตาพรใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งบกอย่าเพิ่งบกใจเย็น
เข้าไปเดินเล่นก็ได้ ใครก็แตะแม่ไม่ได้
ไม่ อยากจะให้มันเสร็จไปเลยบุกก็บุกเอาก็เอา
ใจเย็นใจเย็นเบาได้เบาพระพร
เอาเวน
ปั๊บ
รู้ตัวไหมว่าเป็นคนหล่อ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้กองแล้วนะ
เรารักตัวเองนะเด็กโง่
ป้าพรแซวเขาบ้างเดี๋ยวเขาให้ป้าพรขึ้นฟุตบาทอ่ะป้าพร
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาสิงนะ
สวัสดีคุณตะวันแดงนะครับสวัสดี แอดสามารถชาวนาบอนจะได้กลับบ้านหรือยัง ตอนนี้รอหนังสืออยู่นะครับก็ยังไม่ทราบนะครับรอหนังสืออยู่เห็นบอกว่า5 โมงนะครับหนังสือจะมาตอนนี้มันก็5 โมงกว่าแล้วนะครับก็ยังไม่มาอีกทีนะครับ ก็รอลุ้นอยู่น่าจะ ชาวนาบอนเขาเก็บข้าวเก็บของแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะเดินทางนะครับ คุณซันครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ ก็สรุป ไผ่ไม้เพนกวินแล้วก็ ทนายอานนท์ไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับที่ศาล รัชดานะครับวันนี้นะครับก็ไป รออยู่นะครับก็สรุปแล้วคือไม่ได้ประกันตัว คนที่ยืนที่หน้า ศาลฎีกาก็ต้องยืนต่อนะครับ ก็สวัสดีครับลูกเพจสามารถพาทัวร์นะครับตอนนี้เราก็ อัดคลิปหน้าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับตรง สะพานสมัยมรุเชษฐ์นะครับหน้าทำเนียบรัฐบาลตอนนี้ก็ ชาวบอลก็จะรอหนังสือจากภาครัฐบาลนะครับเห็นบอกว่านัดมา5 โมงนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่มีหนังสือมานะครับ ก็รอลุ้นนะครับถ้าไม่ได้หนังสือจากรัฐบาลก็ ชาวนาบอลก็จะปักหลักอยู่ต่อนะครับหรือมีมาตรการอะไรก็ยังไม่ทราบนะครับต้อง รออยู่นะครับ มันแน่อยู่แล้วครับเพราะ ธงคงตั้งไว้แล้วถูกต้องนะครับแกนนำหลักๆเขาคงให้ออกมาไม่ได้ครับถูกต้องนะครับ ก็เห็นบอกว่าจะ ยกระดับ การชุมนุมนะครับก็ยังไม่ทราบก็รอ ทางเพจของ แนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ ก็รอความชัดเจนจากกลุ่มเพจ แนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับ ก็น่าจะไวๆนี้นะครับน่าจะมี ออกมานะครับ ตอนนี้ที่ออกมาก็มี ทนายอานนท์นะครับเพนกวินไผ่แล้วก็ไม้แล้วก็น้องเบญจานะครับที่อยู่ข้างในนะครับ ก็ยังไม่ได้ออกมา พี่เลี้ยงของเรานะครับเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ อัดบุรี <laughs> รู้สึกน่าจะเครียดนะครับ ปกติทุกคนได้ประกันหมดแล้วครับใช่ใช่ถูกต้องนะครับ ก็ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะครับเขาอาจจะ ยกระดับนะครับเราก็ยังไม่ทราบต้องรอทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์เขาแถลงนะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นเขาประกาศรับสมัคร แนวร่วมแล้วนะครับประกาศโทษทีประกาศรับสมัครกาดแล้วนะครับคิดว่าน่าจะไวๆนี้นะครับแต่ยังไม่ทราบว่าวันไหนนะครับเห็นเขาลงเพจอยู่นะครับว่า รับสมัคร กาดหรือแนวร่วมอะไรพวกนี้นะครับ ก็รอติดตามข่าวนะครับ นี่ก็ เจ้าหน้าที่นะครับยืนอยู่ที่หน้าทำเนียบนะครับบนสะพานนะครับข้างหน้าก็จะเป็นรถ มีใครมองเห็นบ้างมันสายอะไรเนี่ย กรุงเทพอะไรเนี่ย ฮะ ของกรุงเทพสมุย อ๋อ <laughs> อ๋อกล้องนี่เอง รถกรุงเทพสมุยนะครับ ของรถ ของ99นะครับหรือรถบขสนะครับ99นะครับ ก็ถ้ารถเอารถมาจอดนี้คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ เพราะปกติถ้าไม่โอเคเขาจะไม่เอารถมานะครับ คุณซันนะครับ คุณ กลับไปฉลองปีใหม่ถ้ายังไงหลังปีใหม่มาถ้าเพลินลิ้นนะครับ คุณตัวแดงใช่คุณซันนะครับเพราะไม่ใช่คดีร้ายแรงอะไรศาลก็บังคับให้อยู่บ้านได้ครับถ้าให้ออกมานะครับเห็นใจพ่อแม่ของแกนนำครับคงห่วงทุกคนถูกต้องนะครับ จริงๆที่เขาเสนอไปนะครับทางผู้ สี่ท่านนะครับก็ยอมรับนะครับว่าติดกำไลเยี่ยมนะครับให้อยู่แต่ใน เคหสถานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็ศาลก็ให้ เหตุผลว่าถ้าปล่อยออกมาแล้วนะครับจะก่อความวุ่นวายนะครับ ก็ ยกคำร้องไปนะครับก็สรุปไปแล้วคือ <coughs> ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือแห้วนะครับ ก็รอ มาตรการของกลุ่ม แนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับว่าจะ ยกระดับยังไงนะครับ พี่มาไงอ่ะ พี่มาไง
แท็กซี่ครับ
เอ้า ไม่บอกผมว่าจะมาด้วยกัน
ไม่ผมคิดว่าคุณสามารถไปที่ศาลฎีกา
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ถามอะไร
อุ้ย ไม่พอดีเขาบอกว่าไอ้ที่นี่เนี่ย มันจะเริ่มที่จะไอ้เข้าประตูหนึ่งไง
อืม
ผมก็เลยไม่ไปศาล
อืมอืมก็ไม่ได้ถามเรื่องก่อน
ก็เลยบอกตรงเดี่ยวมานี่เลยแต่ผมไม่ไปศาลแล้วล่ะ
ครับ
อยู่นี่เพราะว่าเห็นมีข่าวว่า เขาจะไปประตูหนึ่ง
เขาต้องเข้า
ไม่ เพราะว่า
อืม
ไอ้ผู้นั้นน่ะกำลังมาไง
ใช่ใช่
กำลังมาแต่ว่ายังมาไม่ถึง
เข้าประตูนี้
เนี่ยประตูนี้เข้า
ไม่รู้ไม่ได้ถามกันเลย
ไม่มันจะได้ safe ไง
เพราะแท็กซี่ก็100 กว่าบาท
เออมันก็ safe อยู่ ผมก็เดินผมก็เริ่มมองหาอยู่
อืม
อะไร ก็
พี่ผมอยากรู้อ่ะมันมีเฟี้ยงของเข้ามาด้วยข้างในด้วยเหรอ ผมไม่รู้เลยผมเดินขากลับผมเฟี้ยงเต็มพื้นเลยวะน่ะ
ต้องทำใจนักสู้เข้มแข็งทั้งกายและใจท้อแท้เด็ดขาดนะครับถูกต้องนะครับ
ผมอยู่ข้างในก็น่าจะเดินออกมาอยู่
อ๋อมีสาสีตรงป้ายตรงประตู สองรอบแล้วก็ปาสี แล้วก็แยกย้ายแล้วก็มีคนเครื่องขวดเครื่องขยะอะไรเข้าไป เอ้าคุณอยู่ข้างนอกนึกว่าอยู่
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจนครบาลนะครับ ในเครื่องแบบก็รักษาการนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ทะลุฟ้ามั้งครับเนี่ย ที่เอ๊ะทำไมต้องเดินมาทางนี้ทะลุฟ้านะครับ ใช่น้องๆทะลุฟ้านะครับ มาทางนี้นะครับ มาแล้วนะครับทะลุฟ้านะครับ มาแล้วทะลุฟ้านะครับ เอ๊ะทำไมกล้องมันชอบซูมตัวเอง งง วิ่งเช้าจึงออกตอบโน่วันนี้นะครับ คุณมองเธอนะครับตัดสินใจอะไร ตามธงนะครับ ครับ รถตอนนี้ก็ การจราจรก็ติดอยู่นะครับ เพราะว่าเขาปิดถนนนะครับก็เจ้าหน้าที่ปิดเองนะครับ ไม่ใช่ ชาวนาบอนปิดนะครับ เจ้าหน้าที่ปิดเองนะครับ ก็วิ่ง ออกขวาด้วยนะครับ นะครับ
สวัสดีค่ะพี่สาคร
จองจองจอง
ครับ โอเคนะครับลูกเพจ สามารถพาทัวร์นะครับผมขอ ยุติการ
ผมได้รับการแจ้งมาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้กำลังรอขั้นตอนสุดท้ายคือรอเอกสารตัวที่เป็นทางการ
เดี๋ยว
นะครับ แล้วก็ขอต้อนรับนะครับพี่น้องนะครับกลุ่มราษฎร นะครับกลุ่มทะลุทุกทะลุ นะครับกลุ่มไร้นามภาคีไร้นาม โรนิน นะครับขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงพี่น้องนาบอนนะครับแล้วก็ การมาวันนี้มีแค่สองทางเท่านั้นหลังจากนี้ นั่นหมายถึงว่าถ้าหากพี่น้องนาบอนพอใจในข้อเสนอ แน่นอนพี่น้องจะขอยุติการชุมนุม หมายความว่าถ้าพอใจนะครับ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องนาบอนยังรู้สึกว่าข้อเสนอ ไม่ได้ตามนั้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้และอีกหลายค่ำคืนต่อไปจนกว่าจะได้ นะครับ ก็ ผมได้รับการแจ้งว่าอาจจะมีตัวแทนนะครับเราให้คิดว่าเป็นตัวแทนของทางรัฐบาลเป็นใครก็ได้ นะครับที่จะมาแจ้งรายละเอียดตามหนังสือ ศิระ
<laughs>
ครับ มันจบแล้ว มันจบแล้วละ นะ ถ้ามาคู่ก็คงจะดีนะถ้าได้อีกคนหนึ่ง ปรินามาคู่ศิระนี่ยินดีต้อนรับเลย นะครับ
นี่ครับก็คือ พี่น้องชาวนาบอนเนี่ยนะครับ
ครับ เป็นห่วงก็แต่ไอ้193 กิโลตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้ นะ ช่วยไปดูให้หน่อย นะครับก็ขออนุญาตแจ้งนี้นะครับในวันนี้ ก็พี่น้องมายืนรออยู่ยังยืนรออยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้น หากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี นะครับบรรลุข้อตกลง เดี๋ยวจะขอเชิญทุกคนร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องนาบอน นะครับแต่หากไม่เป็นไปตามที่ ได้พูดคุยกันไว้ ก็ยังขอให้ทุกคนร่วมสู้ไปกับพี่น้องนาบอนอีกครั้งหนึ่ง นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ตามที่แจ้งไปนะครับคือรอก่อน นะครับรอก่อน นะครับขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้พวกคุณเดินมาจากไหนกันทำไมเดินมาจากข้างในอ่ะ คุณมาได้ยังไง
อ๋อเมื่อกี้ไปทำกิจกรรมที่กระทรวงมา
แล้วคุณเข้ามาได้อย่างไร
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยสวย
สงสัยสวยนะครับก็เลย
เขา เขาให้เข้ามาใช่ไหม
ผมจะแจ้งจับเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อคนสวย นะครับ จริงๆแผ่นดินนี้นะฮะทุกตารางนิ้วของประชาชนหมดแหละนะครับไปได้ทุกที่แหละครับ นะ แต่นี่พอถึงเวลาก็เหมือนเดิมอีกแล้วกั้นอีกแล้ว
น้อง เขา ปล่อยให้เข้ามาใช่ไหม
นะ
เออจริงๆเข้ากันมาเอง
ฮะ
เข้ากันมาเอง
อ๋อเข้ามาเอง
นี่ครับเว
ใช่
เขาไม่ได้นั่นใช่ไหมไม่ได้กัน
ลาจะ
ใช่
ไม่อะไรใช่ไหม
ทำอะไรรัฐบาลนะ
ครับก็คือปีนข้ามรั้วเข้ามาเลย
ตัดสินใจให้ดีคิดให้
อ๋อโอเค
โอเคครับ
รอบคอบนะครับ อย่าเล่นกับเวลา
แล้วไปกระทรวงอะไรอ่ะ
กระทรวงศึกษาธิการครับ
ประชาชนก็รวมพลังกัน
อ๋อนักเรียนเร็วใช่ไหม
นะครับอย่าทำเป็นเล่น
ใช่ครับ
อ๋อคนไปเยอะป่ะ
ไป นะ
ก็จริงๆมีทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีสื่อมวลชนแค่นั้นเอง
อย่าทำเป็นเล่นไป
อ๋อโอเค
นะครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
บทเรียนของรัฐบาลเผด็จการทุกยุคทุกสมัยแหละ
กลุ่มเมื่อกี้นี่ก็เป็นกลุ่ม นักเรียนเลวนะครับก็
นะครับ ที่ไม่นานหรอกครับพี่น้องประชาชนนี่แหละจะรวมกันโค่นลงมา
เมื่อกี้ก็ถามว่าเข้ามาได้ไงเขาบอกว่า ปีนเข้ามาเลยนะครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็รถติดนะครับ5 โมงวันศุกร์ด้วยนะครับ จะ5:30นะครับ
พี่น้องครับ สักครู่นะครับรอกันสักครู่ และผมสัญญากับพี่น้องที่มาช่วยพี่น้องนาบอนนะพี่น้องนาบอนก็เหมือนกันนะ ให้สัญญากับพี่น้องที่มาช่วยได้ไหมครับ ว่ากลับไปจะไม่เลือกประชาธิปัตย์เนี่ย
เอาโลกมาปล่อยปราบปรามประชาชนกดหัว
ได้ไหม
เชื้อโรคนะครับ
ได้ไหม
นะครับ
นะครับ
สู้กับโจรมหาโจรระดับสากล
ครับ
ขอ
แมลงสาบ
รอบนี้ โอเคนะครับคุณตะวันแดงนะครับ
ระยะหลังได้ข่าวจะผสมพันธุ์กับจิ้งจกเพิ่มอีกนะ ก็ระวังให้ดี เอาได้เข้าไปอีกแล้ว เอาที่มันไปกับเราเขากั้นทำไมกับน้องน้องเขาเดินเปิดประตูให้เข้าเฉย หรืออยู่ที่ความสวยจริงๆ ใครฮะ ใจเย็นพี่น้องอยู่ในความสงบครับพี่น้อง อ๋อเหรอ
ใครมาเสกสถุนเหรอ ก็ดร.เสกสถุนนะครับเดินมาแล้วนะครับ
ใจเย็นนะครับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าเป็นใครก็ขอให้คิดว่า
นะครับ
เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนมาสู้กับพี่น้องนาบอนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้มแข็งความร่วมมือนะครับใจเย็นๆนะครับ
ตอนนี้ ดร. เสกสถุนนะครับก็จะมารับหนังสือนะครับ
อย่าบุกครับอย่ายิง
มาแล้วนะครับ
นะครับขอให้เขาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของทางรัฐบาล
ไอโบ้ก็ไม่กล้ามานะครับ อย่ายืนกับมันนะครับ เห็นไหมครับไอ้เสกกระสุนนั่นนะครับด็อกเตอร์เสกกระสุน
ขอลำโพงมานี่หน่อยครับ ครับ ด้านกลางด้านกลาง อย่างนี้ครับพี่น้องขอพื้นที่ให้พี่น้องนาบอนมายืนตรงนี้หน่อยครับพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องนาบอนขึ้นมานี่เลยครับ นะครับขออนุญาตขอพื้นที่ตรงนี้ให้พี่น้องนาบอนหน่อยครับพี่น้องสื่อมวลชน นะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ พี่น้อง ขอให้เขาทำหน้าที่ตัวแทนรัฐบาลก่อนนะครับพี่ขอให้คุยเรื่องของพี่น้องนาบอนก่อน
ไอ้ต่อไปเลย ไอ้ต่อไปเฮียโบ้เลย
ไอ้ แบงค์ปิดเลยแบงค์ปิดเลย
ไม่ต้องปิด
ปิดเลยปิดเลย
ขอให้พี่น้องนาบอนก่อนนะ ฮะ เดี๋ยวขอพื้นที่หน่อยเดียวขอพื้นที่หน่อยเดียว นะครับขอพื้นที่หน่อยเดียว
เดี๋ยวก่อนให้เขารับหนังสือก่อน
นะครับเข้าใจครับผมเข้าใจอารมณ์พี่น้องทุกท่านแต่ว่าขออนุญาตให้เป็นตัวแทนรัฐบาลมาแจ้งกับพี่น้องนาบอนก่อน นะครับ
ดับลิ้น นะครับ
เข้าเลยค่ะ เออเข้าเลยค่ะเป็นคนอื่นก็คงไม่ยุ่งหรอกมาดีมันเป็นไอ้เฮียนี่ไง มันเลยเก็บกด ทรมาน
อ้าว
อับอายแคนหาโคราช
เลยไม่มีที่ลงเลยทีเนี้ย เอาเลยโทษ นึกว่าหลบเลย
ไหนลำโพงเอาลำโพงมานี่พี่ครับ
เอาให้เขา
ครับ พี่น้องใจเย็นๆ
ถอย
ใช่ไหม
หมดยังหมดยังหมดยัง
ขอลำโพงเข้ามาหน่อยขอลำโพงเข้ามาหน่อย
ผักทำไม
ขออนุญาตตั้งลำโพงตรงนี้
ไม่ได้นึกโกรธใครนึกเห็นหน้าไอ้เฮียนี่แล้วมันขึ้น ไอ้งัวลมเป็น
ขอลำโพงเข้ามาหน่อยครับลำโพง
ไหนไอ้เสกสถุนเหรอ
โน่นไงเฮีย
รับลำโพงหน่อย
ไอ้หมากระเป๋า
แพงไป
แรงอะไร
ไม่ราคาแพงไป
ไม่แรง
ไม่แพงไป
อ๋อแพงไปเหรอโอ้โหหมากระเป๋าไงพันบางแก้วขี้เลื้อนหลังอาน
ไอ้
ครับใจเย็นๆนะครับ
ใคร
ขอความอนุเคราะห์ผมว่าจริงๆนะครับ
โอเคครับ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 
เข้าใจอารมณ์เข้าใจอารมณ์
คนอื่นไม่มีส่งไงวะส่งไอ้หน้าหีนี่มาโอ้ยขนลุกสัตว์ เดินไหมอย่าให้มา ไม่มาไม่ไปเลยหน้าหี เลียไข่ทักษิณเลยสัตว์ ด่ามันอย่างนี้แหละดีแล้วมันก็ระวังตัวอยู่
ใกล้ๆดิไอ้เหี้ยตาศักดิ์ไม่ได้ตบมึงได้คนเดียวนะ
ลง เฮ้เอาออกจะบังทำไมเนี่ยจะเอารูปแลมโบ้โหเดี๋ยวด่าอีกคนเลย
ไม่ไอ้
ใจเย็นใจเย็น
ด็อกเตอร์เสกสถุน
อย่า ใครอย่าบังหน้ากล้องนะด่านะบอกไว้ก่อน
อ่า
จะเอารูปด้วย
เขาชื่อด็อกเตอร์
สาวนุ้ยนะ
เสกสถุน
เยี่ย
นะครับ
ใจเย็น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 ได้ใจเย็น
ขอให้พี่น้องนาบอนเข้ามาครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
เนี่ยนะคะละครฉากหนึ่งก็กำลังจะจบไปอีกหนึ่งฉากนะคะ
ขอให้พี่น้องนาบอนเข้ามา นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะครับขอให้ใจเย็นๆนะครับเข้าใจนะครับเข้าใจอารมณ์
นะครับตอนนี้ก็
เสกสถุน
ชาวนาบอน
นะครับจะขอให้
ก็มานะคะเสกสถุนไหน
ก็ เข้าไปแล้วนะครับ
กระบวนการแก้ไขปัญหาของพี่น้อง
ไม่กล้าจริงๆนะ
ไอวินไปไหนวะ
นาบอนได้ลุล่วงนิดหนึ่งก่อน
มันไม่กล้ามาไม่กล้ามานั่นน่ะ
ไม่กล้ามาหรอกมาเด้
นะครับใจเย็นๆครับใจเย็น
ตำรวจก็เยอะโอ้โหมันขี้ขลาดงี้วะแม่ง
คุย
นะครับ
แกนนำกลัวจะยืน พุ่ม
ขอพี่น้องนาบอนเข้ามาก่อนนะครับทุกท่าน ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมาก
แกนนำกลัว จะเป็นม็อบการเมืองนะครับเดี๋ยว
ทำไมมึงไม่ไปรับปากซอยนู่นเลยไอ้บ้า
นะครับ ขอให้ได้บรรลุ
นะครับคุณปีชา
เหี้ย
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวรู้นะครับใจเย็นนะครับใจเย็น
นะครับ
เหี้ยฮะมึงไปรับปากซอยนู่นเลยนู่นปากซอยนู่น
ขอบคุณนะครับ
โว้ย
อย่าบังครับป้าขอร้องเลยขอร้องเลยครับ
นี่นะคะแลมโบ้นะคะเสกสะทุนนะคะ เสกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปนะไอ้หน้าเหี้ยแดกมาเทปหมานะคะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่อย่านะพี่ก็อย่านะพี่ก็อย่าพี่ถอยออกมาพี่ถอยออกมา
ตอนนี้อยู่เฉยๆพอนะครับ
เดี๋ยวมันจะแย่งกันอยู่พี่ถอยออกมาเดี๋ยวขอเราดูแลได้เราดูแลได้
เว้นน่ะเข้าไปอยู่ข้างหลังเลยไม่ต้องยุ่งมวลชน มึงยิ่งยุ่งอ่ะมวลชนเขายิ่งวุ่นวายเว้นกลับไป ใครไม่ใช่นาบอนก็ไม่ต้องเข้าไปนะคะ หนูก็ไม่ใช่นาบอนแต่หนูก็นครนี่หว่าหนูเข้าได้เด็กขอเข้าไปอยู่แบมโบ้หน่อยได้ป่ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวทั้งหมดเราจะมาแถลงให้ทราบอีกที
อยากเจออยากเจอ
นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะมาแถลงให้ทราบอีกทีนะครับ
ไม่มีอะไรนะคะกับเสกสกลเนี่ยยืนบังทำไมเนี่ยยืนเกาะกลุ่มเนี่ยหลบเลยเนี่ย
ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆพี่น้องอย่าเพิ่งดันนะครับพี่น้องใจเย็นนะครับ
โอ้ยผมตอนนี้ผม เริ่มที่จะเซ็งกับกล้องผมแล้วนะครับมันทำไมมัน โมอย่างนี้ล่ะครับ อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
แม่เสียงมึงคนเดียวเลย
โทษนะครับ
กล้าออกมาหน่อยแลมโบ้กล้าออกมาหน่อย
เดี๋ยวเราจะมาแถลงการให้ทราบนะครับพี่น้องทุกท่าน
เอาไอ้แลมโบ้ออกมาพูดเลย
แกนนำอะไรนะครับแกนนำ เซตไม่ให้สื่อยุ่งแล้วนะครับไม่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้อยู่เฉยๆพอนะครับ ตอนนี้กล้องผมมันน่าจะมีปัญหานะครับซูมไปซูมมานะครับ ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ
คนเยอะแยะส่งไอ้หน้าหีนี่มาทำไม
เขาไม่ให้สื่อยุ่งแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับไอ้ ด็อกเตอร์เสกสกุลเนี่ยนะครับเขาไม่กล้าเดินออกมานะครับกลัวนะครับก็เดินไปอยู่ตรงโน้นเลยนะครับตรงหน้าประตูหนึ่งนะครับ
จริงๆรู้แค่นี้ไม่อยู่หรอก
นะครับกล้องไม่ชัด
ที่แล้วจะเข้าไปทำไมอ่ะ ถ้าเป็นดีเวอร์ว่าไปอย่าง
กล้องผมมันจะโฟกัสเองนะครับพอดีมันจะ ไม่ทราบเป็นอะไรนะครับ
ตบหัวไอ้โบ้ผมโอน500
ชัดยังครับชัดยังครับชัดยังครับ
บอกไอ้โบ้ได้ผมโอน500
กล้องไม่ชัดชัดหน่อยยังครับผมแกนนำ ขอร้องกลุ่มเด็กออกที่ยกมือไหว้นะครับใช่นะครับ
มึงจำเพลงที่มึงร้องได้เปล่าไอ้โบ มึงจำเพลงที่มึงร้อง
โอเคนะครับขอขอบพระคุณนะครับที่กรุณา เข้ามาชม ช่องสามารถพาทัวร์นะครับ ถ้าจะมีโอกาสนะครับก็จะ ถ่ายทอดสด ถ่ายคลิปโทษทีนะครับถ่ายคลิปมาให้ชมตลอดเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ